สวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่มีความสนใจงานศิลปะ อีกแขนงหนึ่งนะครับ ศิลปะการตัดผมชายนะครับ วันนี้เรามาที่วิทยาลัยชุมชนตราดอีกวันนะครับ มาดูวิธีการนะครับ ตัดผมชายนะครับ สอนตัดผมชาย เรียนตัดผมชายกันนะครับ ผมหัวนี้เนี่ยหัวหุ่นของเราจะมีลักษณะเส้นผมเป็นฝอยเส้นเล็กนะครับ แล้วก็บางนะครับ ศีรษะบางด้านบนนะครับ แล้วก็รูปศีรษะเนี่ยจะมีลักษณะรอยยุบรอยย่นค่อนข้างเยอะนะครับ หัวนี้ตัดยากนิดนึงนะครับ ในการเก็บงานนะครับ ก็ถือว่าเป็นหัวหุ่นที่เป็นหัวครูได้ทีเดียวนะครับ ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ ผมเองก็จะให้ลูกศิษย์นะครับ ฝึกเข้ามา ปฏิบัตินะครับ ฝึกเข้ามาการขึ้นทรงนะครับ โดยใช้ ฟันรองด้วย โดยใช้ หวีใหญ่ด้วยนะครับ ว่าวิธีการทั้งสองอย่างเนี่ย แบบไหนจะดีแบบไหนไม่ดีอย่างไรครับ เราจะเปรียบเทียบกันนะครับ การขึ้นทรงด้วยหวีใหญ่จะเหมาะกว่าไหมการขึ้นทรงด้วยฟันรองจะดีไหมนะครับ เราจะมีการเปรียบเทียบกันนะครับ เนื่องจากเขาเป็นลักษณะเส้นผมเส้นเล็กบางฝอยนะครับ เราเลือกที่จะขึ้นทรงด้วยหวีนะครับ จะง่ายกว่าเยอะนะครับ ครับ เราก็เป็นการฝึกนะครับ ด้วยทุกอย่างนะครับ ผมก็จะให้ลูกศิษย์เข้ามาฝึกนะครับ เข้ามาฝึกในทุกขั้นตอน ผมเองก็จะสอนมาด้วยปฏิบัติให้ดูด้วยนะครับ เก็บงานให้ด้วยนะครับ วิธีการเก็บงานรอยยุบรอยย่นเห็นไหมครับ ที่เป็น สีดำๆนะครับ กลุ่มผมสีดำๆที่เรามองเห็นไปนะครับ ครับและการเก็บงานนะครับการเก็บนวลกลืนระหว่างขาวกับดำเราจะทำอย่างไรนะครับ กระบวนการทุกขั้นตอนเราจะเข้มข้นนะครับ ผมเองก็จะ ปฏิบัติให้ดู นะครับด้วยนะครับ เป็นส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็ให้เขาทยอยกันเข้ามาสลับกับเปลี่ยนกันเป็นการ ลดความประมาทและก็กล้าที่จะฝึกปฏิบัติกันครับผมนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ก็น้องผู้หญิงคนนี้ก็กำลังกันตีนผมนะครับ ใช้ปัตเตอร์เลียนกันขอบตัวเล็กนะครับ ตอนนี้ผมก็จะสาธิตวิธีการแต่งหนวดครับ เพราะลูกค้าต้องการที่จะไว้หนวดนะครับผมนะครับ นะครับ เห็นไหมครับ ทุกอย่างเราก็ต้องสอนกันนะครับ ให้เห็นกันจ้าๆนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่รับชมคลิปของลุงรัฎฐ์ตัดผมชายนะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงรัฎฐ์ตัดผมชายให้ด้วยนะครับ ผมขอบคุณมากครับผมเห็นไหมครับตัดแล้วหล่อไหมครับ <laughs> ครับจบแล้วนะครับผม